ก็ไปหาตังค์
เด่นไปทาง
ไปกินไปกินครับ ให้กินลูก
ไอ้ดีจะมาท่า เออเออจังสนะเออ
ยาบอกไปใส่
บ่เอาเลยมันทอดนะเอาเกียร์กันทอดเอา มันหวานแม่ ลองชิม
ใส่มาให้ละปูเดียวมาให้ละปูตีใส่หม้อ
เดี๋ยวปัด
ดู
เคลลี่นั่งดูนะ รีบบอกเคลลี่นั่งดูก็อร่อยแล้ว
เต็มมือเลยเออปฏิหารเขา มาได้หน่อยเลย นะ คุณดี หน่อยว่ามีบ่
เอาใส่นี่เลยมันบ่มี เด็กหน่อยมันเอาไปดู ใส่โดด
กินเนื้อย่างค่ะ วันนั้นกินสุกี้วันนี้เลี้ยงเนื้อย่างอีกค่ะ เด็กๆ เด็กๆคนใหญ่ด้วย
มันกินร้าน
กินอยู่ที่บ้านมีรองเท้าจอดเต็มเลย
น้ำจิ้มร้าน
แคดี้ก็กินด้วยแคดี้ แคดี้ไม่กินหรอกว่าสัน แคดี้ไม่กินหรอก
เอาของหนูเอาอยู่วะ เอาอยู่ รอรอ
แคดี้อิ่มไหมแคดี้เนาะแคดี้เนาะ
เคลลี่กินด้วย
แคดี้อิ่มแล้ว แคดี้ไม่กินหรอก
กินแล้ว
ที่มันเดือดมันหอม ต้องสีเทามันบังมันมันหอม
ปลาปลา อันนี้ปลานะคะปลา
มันเดือดนะตัวเหนียว
หมอใหม่
แมนของป่าซื้อไว้จะมาสุกรผุน อันนี้ป่าซื้อมันเป็นเขือบได้เดี๋ยว
กินลงไว้ให้
เด้อ
กินลงเลยแล้วให้ร้าน
นี่ของหนู
อ่ะอ่ะ
เอา กินน่ะกินน้ำอ่ะ
เอาอยู่
เยอะกินเยอะกินกิน กินก็กินอย่างนั้นเนี่ยเออกินกิน กินเบิ้ง กินโลดโอ้ยขีบเอา
ให้กินอยู่วะ
ขีบเป็นอยู่บ่ขีบเบิ้งเป็นแต่ขีบโลด
แต่ว่าเห็ดตอนใหญ่โหดเพิ่นจะข้อแข็ง เห็ดตอนน้อย
ขีบเป็นบ่เอาส่วนบ่เอาส่วนมีบ่
เป็นพอเห็ดเป็นเห็ดโหลดเห็ดโหลด
เอาบ่กิน
เออที่เบิ้ง
โอ้ แซ่บ ยิ้มแน่ ยิ้ม
อันจิ้มเอ้ยเย็นนะ
ฮะ เนาะมันบ่กิน
เย็นบ่ โอ้เย็นอยู่เว้ย
เฮ้ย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 
เปลือกต้ม ตั้งในในในล่าในหมอ เจ้ากิน หวานมันไม่กินหวาน ไอ้หนังครับ หมูก็เห็นง่ายอุ้ยกับเห็ดบ่คือหมู นั่งกินคนจะเป็นนั่งกับลุงยอ ดีเนี่ย เขียนใส่ไข่คุณลงคนไป เอานี่ให้เอานี่เอาเลย
เดี๋ยวเราเป็นไอ้ว่าอันแค่
สำหรับ สมัครน้ำเกลือ มันลายบ่เบิ่งย่าสิคีบออกซะนะคันว่ามันลายน่ะ เอาพ่อบ่จำน่ะ
กับไหนคือเด้กินเลยได้ กับกินเลย
เออ
ไอ้น่ะมันอยู่ที่
น้ำซุปบ่
เออ
ข้างหลังเด้
เก่าเด้
นี่บ่
นี่จ้ะ
มันกินบ่ได้บ่
พ่อใหญ่ไหน พ่อใหญ่นี่บ่
นี่ปลาเอาบ่
อันเพิ่นเอิ้นพอดใหญ่เพิ่นบ่ได้เอิ้นพ่อใหญ่
เอาบ่
พ่อได้กับเข้าใจว่า
ข้างบนเป็นยังไง
ป้าบอกว่าให้มันเบิดก่อน
แผนกอยู่ในรถ
พอดใหญ่ไผมาส่ง
อยู่พูดเยอะเลยคือผมมาบ่นหมู่
ไผมาส่ง ไผมาส่งพอด ดี
มาปักเออ น้ำบ่ น้ำบ่
ใส่น้ำ น้ำยา
ถ้าเจ้าตัวขายเซ็ต
คำ
ถ้าเจ้าตัวขายเซ็ตถ้าเจ้าไปแล้วบอกออกมานั่งกินหลายอย่าง
คู่เอิญยาอุ้ยไปกินกับผู้ยาอุ้ยอย่างคู่ว่าอิ่มเว้ย
ถ้าเจ้าถ้าเจ้าว่าตรวจเสร็จแล้วคู่กิโลแล้วคู่ก็ไปนั่งกิน
บ่ให้บ่คู่คือ
เกือบเกือบเกือบหาโลดถ้าแม่นปูไปนี่มันให้โลด